สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon กันนะครับผม ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะเล่นตามที่คอมเมนต์ขอนะ และผมก็ได้ซื้อตัวละครใหม่ ซึ่งก็คือตัว ถัดจากลุงหนวดหรือเปล่าคนนี้แหละ เห็นข้อมูลในเกมบอกว่าเป็นแบบ ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในป่านะครับ สาวป่า มันก็ตรงตัวเกิน ผมจะเข้าสู่เมนูเลยละกัน ซึ่งเขาขอให้ผมเล่นกับ บ้านสาวใช้ กับเจ้าหมอ ดร.บลัดของเรานั่นเอง ผมจะเล่นแบบธรรมดาแต่ผมจะลองเปลี่ยนมุมกล้องเล่นดูนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยครับ 20 ถุงเพื่อชนะนะครับ ซึ่งมุมกล้องแบบ ไกลๆนี่เราจะมองเห็นชัดกว่าเดิมนะ โอ้ นี่มาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย นั่นนะครับถุงที่หนึ่ง ไม่มีอะไรเยี่ยมจริงๆ บันไดมันดูติดๆนะครับ มุมมองนี้บันไดดูติดๆไงก็ไม่รู้ดูหน้าตัวละครแล้วนะ <laughs> โอ้นี่ผม รู้สึกเหมือนเล่นอีกเกมหนึ่งเลยนะ ฮะผมค้นตู้ก่อนละกันเมื่อกี้มันขึ้นรันนะ จะว่าไปหมอมันก็มาเอารถที่นี่ไม่ได้หรอกครับมันมาไล่ตีเราไม่ได้ถึงจะขึ้นรันแค่ไหนก็ตาม นี่ครับ มันก็ทำได้แค่ขึ้นรันแล้วก็มาหาเรา ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเอาเซนส์ตรงไหนมามองเรานะ ไม่แน่ ดร.บลัดอาจจะเคยเป็นหมอผีก็ได้ใครจะไปรู้ ผมรอดูก่อนดีกว่าว่าดร.บลัดมาหรือยัง จะว่าไปผมยังไม่เก็บไอสักดวงเลยหรือเปล่าโอ้มันกำลัง ยังไม่ลงครับยังไม่ลงงั้นก็เรามาตรงนี้ได้ เราวิ่งสวนเลยดีกว่า ถ้ามันวิ่งมาตรงนี้งั้นผมก็สวนไปเลยนะ สวนขึ้นบันไดไปนะครับ โอ้ไม่นะ ว้า และแล้วเราก็ได้ตายลงเพราะว่าผมเดินติดบันได <laughs> ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่เอาใหม่ รวบรวมและใช้ดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของผี เพื่อหลีกเลี่ยงมันงั้นเหรอเมื่อกี้ผมผิดพลาดไปหน่อยนะ ไปวิ่งติดบันได โอ้ มุมมองนี่ไม่ถนัดเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ มันไม่เสียหายเลยถ้าเราจะตายสักรอบ ด็อกเตอร์บัตเนี่ย ผมเลื่อนเลยมันกี่รอบแล้วนะเนี่ย นี่ไงด็อกเตอร์บลัดไป การแก้แค้นกำลังจะเริ่มขึ้นเจ้าหมอเลือดบ้านี่ ผมเราไม่ชอบมันซะเลย ไม่ชอบมันซะเลย มันเป็นตัวที่ดุอยู่นะครับตัวนี้ ก็อย่างที่เราเห็นแหละมันใช้เท้าเดินแต่มันเดินไวกว่าเราอีกนะ ไม่นะมันอยู่ ว้ายเกือบตายนะครับเมื่อกี้โอ้ยผม มันมองเห็นเราได้ไงผมก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ขึ้นวิ่งก็ขึ้นไปสิในนี้แกเข้ามาไม่ได้หรอกเจ้าหมอบ้า เดี๋ยวมันได้กลายเป็นปลาหมอเลยเจ้านี่ <laughs> ลองดีกับใครไม่ลองดีลองดีกับผมงั้นเหรอ ผมพิฆาตผีมาหลายตัวแล้วนะ เจ้าหมอเถื่อนตนนี้จะต้องถูกปราบและสิ้นฤทธิ์ในที่สุด เราจะปราบมันได้ยังไง ความพยายามสูงนะ พยายามสูงที่เอาความบ้าบิ่นมาเล่นโหมด มุมมองแบบนี้ ผมหลบตรงนี้ก่อน ผมจะเก็บถุงตรงนั้นนะมันเก็บไม่ถึง เชื่ออะไรตรงนี้มันก็น่าจะเป็นแบบ โอเคครับมันเดินขึ้นไปแล้ว มันวิ่งมาตรงนี้นะผมรีบวิ่งสวนไปเลยแล้วกันและผมก็จะไม่ติดบันไดแน่รอบนี้ โอเคครับวิ่งมาตรงนี้เลย เฮ้ย ผมเจอสาวใช้แล้วผมก็จะตกใจทุกรอบไม่ได้นะ ไปหาห้องก่อนครับโอ้ ปลอดภัยแล้วนะครับ คือแบบมันไปดู <sighs> ดุดันจริงๆเจ้าหมอเลือดบ้านี่ ก็มันเถื่อนอยู่แล้วนะครับโอ้ รูปภาพตัวนี้ผมก็สงสัยนะว่ามันคือปีศาจอะไรมันไม่มีหน้าด้วยหน้าตาคล้ายเจ้าชาโดนะ คือคล้ายๆเจ้าชาโดที่มันออกจากเบื้องลึกนะเอาผมได้น้ำยาวิ่งแล้วเลย แล้วก็ โอ้ย โอ้ยผมเจอวิ่งชนปีศาจสาวใช้กี่รอบเนี่ย ใช่ผมต้องกินเขียวผสมแดงหรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมไปโดนน้ำยาแดงสิ นี่คือห้องที่มันมีแค่เก้าอี้เปล่าๆแต่ก็มีถุงนะครับหน้าต่างเปิดได้นะ เราจะเจออะไรถ้าเรานั่งเก้าอี้นี้ เสียงสาวใช้มาโอ้ มันแค่มาหลอกเราเฉยๆนะโอเค โอเคครับมันลงแล้วผมลุกออกก่อน เข้าใจมันแค่มาหลอกเราเฉยๆคือครั้งนั้นผมนั่งไม่นั่งนานเนาะ อ๋อแล้วมันก็มาทำอะไรตรงนี้เรา ผมรีบไปกินน้ำยาดีกว่า นี่ไงแล้วก็มึนเมาชั่วขณะนึง เราไม่ได้เปิดตู้นี้สักตู้เลยก็ว่าอยู่ ผมขาดตรงไหนอีกนะอีกแค่3ถุงเอง เขามันมาทางเดียวกับเรานะ ผมหลบตรงนี้ก่อนละกัน คือผมยังขาดอีกแค่ถุงเดียวอ่ะ เฮ้ย เล่นมุมมองแบบนี้มันความรู้สึกมันแบบ น่ากลัวสุดยอดเลยนะครับคือมุมมองมันเห็นชัดทุกอย่างเลยอันนี้ ขึ้นรันก็ช่างสิแกจะสิ้นฤทธิ์แน่ นางหมอเลือด เพื่อ เราจะได้โดนสาวป่าอย่างเราไล่งาบ เขามันอยู่ชั้นบนนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอที่ผมไม่ได้หา มันไม่น่าใช่บันไดทางเรา ว้ายผมวิ่งไปโดนหมอเฉือนตาย อย่างน่าอนาถ แอ โอเคครับมาเอาใหม่ครั้งนี้ ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลย โดนเจ้าหมอบ้านี่ตายไม่รู้กี่รอบแล้ว เจ้าหมอนี่มันเอาเลื่อยฟันผมกี่รอบแล้วมันช่างน่าโมโหยิ่งนัก เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว ซึ่งผมยอมรับนะมุมมองนี้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดจริงๆ แต่ก็ สไตล์เดิมแหละครับชอบวิ่งชนผีไม่รู้เป็นอะไร เป็นอะไรไม่รู้ชอบวิ่งชนผีเห็นผีไม่ได้ก็ต้องไปวิ่งชนตายบ้าบออะไรกันนะเราเนี่ย ผมมาห้องเข้าดีกว่านะเจ้าหมอบ้าแกตามฉันไม่ทันหรอก รีบเคลียร์ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเผื่อมันจะ ผมเห็นถุงหน้าห้องเราอยู่นะ เจอปุ๊บผีจะไล่เราเลยเหรอผมสงสัยมากเลย เริ่มเกมมาปุ๊บคือเจอผีเลยผีมันแบบอยากจะไล่เรามากเลยนะ ไล่ล่านะครับ เพื่อเอาเราออกจากบ้านคือมันจะตีเรา ว้ายอะไรเนี่ย ไปเจอเฉยเลยดวงเข้ากันจริงๆเจ้าหมอบ้านี่ ผมเจอมันอยู่ด้านบน ผมเก็บอะไรไม่ได้เลย อ่ะเก็บ โอเคครับเข้าก่อนเฮ้ย หวาดเสียวจริงๆนะเราทำแบบนี้ ไม่ใช่แค่หวาดเสียวเฉยๆนะมันหวาดเสียวมากด้วยครับ แบบนี้นี่เอง พลาดตรงไหนไม่พลาดเนอะ โอ้ยอีกแล้วเจ้าหมอบ้านี่ ไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนานะ รอมันไปก่อนครับ ฟึบเก็บถุง ได้กุญแจมาแล้วเอาผมรอวิ่งสวนมานะ ผมเห็นแล้วมันอยู่ตรงไหนเราก็วิ่งไปเลยครับ โอเคครับ ไปหาห้องเข้าก่อนดีกว่าครับ มันไล่เราดุมากเลย โอเคครับน้ำยาแดงมีฤทธิ์ทำให้ตามัวเขียวผสมแดงอีกนะครับสูตรน้ำยา หน้าต่างมันเปิดได้นะแต่ผมก็ไม่รู้มันได้อะไรคือ แอ เปิดสิ ฟืบเปิดมันเปิดได้เท่านี้แหละครับแต่ถามว่ามันมีอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะ เปิดตรงนี้ก่อน ใช่เอาซะเมื่อไหร่ล่ะผมโดนน้ำยาเขียวเหรอ อันนี้แย่กว่าเดิมอีกครับเรามึนเมาแล้วเราเดินไม่ได้เลย นะครับใจเย็นรอสักครู่ก็ได้ดังนั้นเราจะกลับมาอีกทีตอนที่น้ำยาหมดฤทธิ์นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปนะครับ โอเคผมได้กลับมาแล้วนะแล้วผมก็ได้โดนสาวใช้หลอกอีกแล้ว ตามลำดับเป๊ะๆแต่ผมไม่ไปแน่นอนเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำพิธีหรือเข้าไปในห้องนั้นอีกแล้วนะครับ คือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปแล้ว ไว้ค่อยกลับมาแล้วกันนะอู้กะโหลกเจ้าชาลีไปอยู่นั่นได้ไง เอาอะไรมาอยู่ก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ต้องขึ้นรันแบบนี้เป็นไม่น่าดูเลยไม่น่าดูอายเลย เดี๋ยวแล้วนะครับโอเค อ่ะผมได้ครบแล้ว ไป แดงผสมเขียว โอเคครับล่องหนละก็ถึงเวลาผ่านของเราผมวิ่งไปเลยละกันนะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ เอาไปตรงนี้อ่ะถูกแล้ว นี่ไม่ใช่ มันในลงมันอยู่ โอเคครับเราวิ่งสวนกับหมอไปแบบ เควิ่งลงไปตรงนี้เลย แล้วผมก็ผ่านนะครับ หมอมันก็ได้หยุดการเคลื่อนที่ลงนะครับ เนื้อเรื่องก็เป็นเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ผมไม่คาดคิดเลยนะว่าผมตายกับมันมากี่รอบคือแบบ ขนาดรอบนี้ใช้แค่5 นาทีนะครับแต่ตายมา2 รอบคือแบบ จะว่าไปก็อย่างที่ว่าล่ะครับมันดูแบบกดดันจริงๆนะมุมมองนี่มันเล่นยากนะกับแมปแคบๆคือถ้าหากว่าเป็นแมปที่เราแบบอย่างแมปนี้นะครับมันแคบมันก็จะเล่นยากนะแต่แมปกว้างจะเล่นง่ายมากนะครับ เป็นอะไรที่แบบผมขนลุกนะขนาดเล่นมุมมองนี้ ถึงมันจะไม่น่ากลัวบางฉากก็ตามเถอะนะ โดยเฉพาะฉากแม่บ้านอันนี้ตกใจสุดละครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเป็นนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมแฮ่โครงกระดูกเจ้าหัวกะโหลกนี่ไม่แห่สักวันก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเนอะ เย่